และนี่คือ สิบสอง แอปพลิเคชันที่เคยมีอยู่ใน Google Play Store ให้ผู้คนดาวน์โหลดใช้งานนะครับ แต่มาตรวจพบทีหลังว่าทั้ง สิบสอง แอปพลิเคชันนี้แอบดักฟังมือถือของเราอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในเครื่องของเพื่อนๆมี สิบสอง แอปพลิเคชันนี้ให้รีบลบออกทันทีเลยครับ เริ่มจากแอปพลิเคชันที่หนึ่งนะครับ Rafagas นั่นเองนะครับ หากพบว่ามีแอปพลิเคชันหน้าตาแบบนี้ชื่อนี้ในเครื่องให้รีบลบทันทีเลยครับ ต่อมาแอปพลิเคชันที่สองนะครับ Previa Talk นั่นเองนะครับ แอปนี้ก็เป็นแอปเกี่ยวกับการสนทนาเหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วมันแอบดักฟังมือถือเราอยู่นั่นเองนะครับทำให้เราใช้แอปธนาคารไม่ได้ด้วย ถ้ามีอยู่ในมือถือให้รีบลบออกทันทีเลยครับ ต่อมาแอปพลิเคชันที่สามนะครับแอปพลิเคชัน Meet Me นั่นเองนะครับ ชื่อแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ถ้าใครมีอยู่ในเครื่องลบออกได้ทันทีเลยครับ ตามมาติดๆด้วยแอปพลิเคชันที่สี่นะครับแอปพลิเคชัน Let's Chat นั่นเองนะครับหากมีชื่อแอปนี้อยู่ในเครื่องนะครับต้องลบออกทันทีเลย ต่อด้วยแอปที่ห้านะครับ Quick Chat นั่นเองนะครับก็คือแชทแบบด่วนๆ Quick Chat นั่นเองนะครับชื่อแอปแบบนี้เลยหน้าตาแบบนี้นะครับถ้าใครเจออยู่ในเครื่องลบออกทันทีเลยครับตามมาด้วยแอปพลิเคชันที่หกนะครับก็คือ Chit Chat นั่นเองนะครับแอปแชทคุยชิวๆนะครับแต่จริงๆแล้วแอบดักฟังมือถือของเราอยู่นั่นเองนะครับให้รีบลบออกจากเครื่องทันทีนะครับต่อกันด้วยแอปที่เจ็ดนะครับ Yahoo Talk นะครับคือถ้าใครมองผ่านๆเนี่ยอาจจะคิดว่าชื่อแอป Yahoo Talk นะครับแต่จริงๆไม่ใช่ Yahoo Talk นะครับใครมีแอปนี้อยู่ในเครื่องนะครับให้รีบลบออกทันทีเลย ต่อกันด้วยแอปพลิเคชันที่แปดแล้วนะครับก็คือ TikTok นั่นเองนะครับถ้าใครบังเอิญมีแอปนี้ในเครื่องนะครับแล้วเข้าใจว่าเป็นแอป TikTok จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นแอปดักฟังให้รีบลบออกทันทีเลยนะครับต่อเนื่องกันด้วยแอปที่เก้าแล้วนะครับก็คือ Hello Cha นั่นเองนะครับ Hello Cha อะไรประมาณนี้นี่เองนะครับถ้ามีชื่อแอปนี้อยู่ในเครื่องนะครับให้รีบลบออกทันทีเลยนะครับผมแล้วเราก็มาถึงแอปที่สิบกันแล้วนะครับที่แอบดักฟังมือถือของเราอยู่นะครับนั่นก็คือแอป Nidus นั่นเองนะครับชื่อแอปแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับถ้าใครมีอยู่ในเครื่องนะครับให้รีบลบออกทันทีเลยตามมาติดๆด้วยแอปพลิเคชันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับนั่นก็คือแอป Group Chat นั่นเองนะครับถ้าในมือถือของคุณผู้ชมมีแอปพลิเคชันชื่อนี้อยู่ในเครื่องนะครับมันดักฟังเราอยู่นั่นเองนะครับให้รีบลบออกทันทีเลยครับและแอปพลิเคชันที่สิบสองแล้วนะครับแอปพลิเคชันสุดท้ายนะครับก็คือ Web Chat นั่นเองนะครับถ้าในมือถือของเพื่อนๆมีแอปพลิเคชันนี้อยู่นะครับให้รีบลบออกจากมือถือของเราทันทีเลยนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมด สิบสอง แอปพลิเคชันนะครับที่ทาง Google ออกมาประกาศว่าแอบดักฟังมือถือของเราอยู่นะครับซึ่งแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยเคยมีให้ดาวน์โหลดอยู่ใน Google Play Store นั่นเองนะครับแต่ถูกแบนออกไปแล้วนะครับไม่มีให้ดาวน์โหลดใน Google Play Store แล้วแต่มันอาจจะมีอยู่ในเครื่องของเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นรายชื่อแอปที่ขึ้นทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับให้เพื่อนๆไปตรวจเช็คและลบออกจากมือถือของเราทันทีเลยนั่นเองนะครับก่อนที่มันจะแอบดักฟังหรือว่าขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราไปนั่นเองนะครับนายตึงหนึ่งหวังว่าข่าวนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ